สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจมอีกแล้วนะคะ โอ้ยเจมแบบ เลิกทำคลิปไปนานมากนะคะ น่าจะประมาณ หนึ่งปีได้มั้งเกือบหนึ่งปีได้นะคะ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะคะที่กลับมาทำ YouTube อย่างเป็นทางการนะคะ ก็วันนี้ฤกษ์งามยามดี ทุกคนก็คือบรรยากาศที่ฟินแลนด์อะสวยมากนะคะ ก็คือตอนนี้หิมะตกขาวไปหมดเลย แล้วก็วันนี้มีแดดด้วยก็เลยถือโอกาสดีนะคะ พาทุกคนไปชมบรรยากาศ แล้วก็ตอนนี้เจมจะออกไปห้างนะคะ ไปซื้อกับข้าวมา มาเข้าบ้านด้วย แล้วก็เดี๋ยวกลับมานะคะ เจมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงหยุดทำคลิปไปนะคะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต ชีวิตนะคะหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูบรรยากาศข้างนอกกันเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เจมได้ทำ YouTube ต่อไปด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเลยค่ะเลยเปิดประตูก่อน ว้าว ดูทุกคน สวยไหม หนาวมาก ปิดประตูก่อน เป็นไงบรรยากาศดีเนาะ สวยมาก สวยแต่ว่าหนาวนะคะ แต่ว่าปีนี้มันจะไม่ค่อยเย็นเท่ากับปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วลบยี่สิบสามสิบนะคะ ปีนี้ก็อยู่ประมาณลบห้าลบหก น่าจะเยอะสุดน่าจะประมาณลบสิบหน่อยๆนะคะ ก็ไม่ค่อยเย็นเหมือนปีที่แล้วหรอก บรรยากาศสวยเนาะ สวยจังเลย บรรยากาศเนี่ยข้างนอก รอบๆบ้าน เดี๋ยวไปดูรถ รถน่าจะหิมะอ๋อหิมะไม่ตกอีก สามีกวาดหิมะไปแล้ว ดูบรรยากาศตรงนี้ บ้านก็จะอยู่ติดถนน มีรถวิ่งผ่านตลอด <laughs> บรรยากาศสวยอะ พระอาทิตย์มันอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวจะให้ดู คือสวยจริง สวยจริงอะไรจริงไม่จกตา ดูสิ มองไปที่ถนนสวยมาก ว้าว นี่ เดี๋ยวเจมจะไปห้างไปซื้อ กับข้าวนะคะ มาไว้ให้น้องเควินกับสามีนะคะ ตอนนี้น้องเควินก็ไปโรงเรียนนะคะ ส่วนคุณพ่อก็อยู่ที่ทำงานหมุนก่อน หมุนเอาบรรยากาศสวยๆก่อน นี่นะคะ เย็นมือ ถุงมือไม่ได้ใส่ อุ้ยสวยจังเลย นี่นะคะ เราก็ เดี๋ยวจะไปห้าง เดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังว่าหนึ่งปีที่หยุดไปทำอะไรบ้างนะคะทุกคนเฮ้ยสวยจังเลย เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย กะว่าจะรีบไปทุกคน ไปไม่ได้ ดู หิมะเกาะเต็มนะคะ ยังออกไม่ได้ไปไม่ได้ ต้องรอให้น้ำแข็งมาละลายก่อน เพราะว่ามันเกาะกระจกอยู่ อุ้ยหนาว โอ้โหลื่น นี่ดู ต้องใส่แว่นนะ เพราะว่าเจมสายตาไม่ค่อยดีนะคะ เป็นน้ำแข็งยังไปไม่ได้ ต้องรอก่อนประมาณสิบสิบห้านาทีนะคะ รอให้น้ำแข็งตรงนี้มันละลายก่อนถึงจะแบบไปได้ ข้างบนก็กวาดไม่ได้ ก็เดี๋ยวไปห้างนะคะ พอเราเอารถเข้าไปจอดข้างในห้างมันก็จะอุ่นหน่อย น้ำแข็งก็จะละลาย โอ้ยบรรยากาศสวยจังเลย อุ้ยหนาว เดี๋ยวเจมเข้าไปในรถก่อนนะ หนาวมากเลย
ต่อทุกคน ตอนที่กลับมาถึงบ้านแล้วอาจจะรีบพูดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเควินมา ตอนแรกเจมกะว่าจะไปรับเควินด้วยก็เลย พ่อเขาก็เลยไปรับให้นะคะ พ่อเลิกงานพอดีเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าหายไปหนึ่งปีหายไปทำอะไรนะคะ ก็คือว่าตอนนี้เจมได้ทำงานประจำแล้วนะคะ ก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ มันก็เลยแบบ อาจจะยุ่งยากนิดนึง คือไม่มีเวลาเลยทุกคน ถ้าอย่างสมมติว่าเจมแบบทำงานกะเช้าอย่างเงี้ยก็คืองานเริ่มแต่เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะคะ ก็คือต้องไปส่งเควินตั้งแต่ไปโรงเรียนหกโมงครึ่งนะคะหกโมงครึ่งต้องมาส่ง น้องเควินไปโรงเรียน แล้วก็เจมก็ต้องขับรถไปทำงานต่อนะคะ ทุกคนมันก็เลยแบบไม่มีเวลาเลยนะคะ พอเลิกบ่ายสองมาปุ๊บ ก็กว่าจะกลับมาบ้านมาทำงานบ้านสี่โมงเย็นก็ไปรับลูกอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลย คือไม่มีเวลาทำอะไรเลยจริงๆทุกคนแล้วก็พอน้องหลับทุ่มสองทุ่มน้องไปนอนเจมก็ต้องทำการบ้าน เอ่อดูหนังสืออ่านหนังสือเตรียมสอบอะไรอีกเยอะแยะนะคะ เพราะว่าทั้งเรียนทั้งทำงานด้วยก็คือสี่วันไปทำงานแล้วก็อีกหนึ่งวันไป โรงเรียนนะคะ มันก็เลยแบบ จะยุ่งมาก บางคนก็ถามว่าเนี่ยช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่เห็นแบบไปเก็บเห็ดไม่เห็นลงคลิปอะไรเลย ไม่เก็บผลไม้หรออะไรเงี้ยก็คือเก็บอยู่นะคะ ผลไม้ก็เก็บอยู่ เพราะว่ายายแล้วก็น้องชายเจมก็คือมาที่ฟินแลนด์นะคะ มาเก็บผลไม้เมื่อเมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมาเนาะนั่นแหละ แล้วก็เจมทำงานเจมก็ไปทำงานด้วยไปส่งแม่เข้าป่าด้วย ขายผลไม้ด้วยนะคะ มันก็เลยแบบ ไม่ได้คือไม่มีเวลาที่จะทำคลิปเลยจริง ๆนะคะ ก็เลยแบบพักไปก่อนก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำแล้วนะคะ เพราะว่าก็แบบหลายคนก็ส่งข้อความมาบอกคิดถึงน้องจังเลยหายไปไหนไม่ยอมมาถ่ายคลิปสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย กะว่าจะเริ่มกลับมาทำแล้วนะคะ แล้วก็ เดือนมกรานี้เจมก็จะกลับไทยด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะทำคลิปไปเที่ยวไทยด้วยก็คือ เป็นการเที่ยวไทยครั้งแรกของเควินนะคะ แล้วก็เป็นการกลับบ้านในรอบสามปีของเจมด้วยนะคะ ก็เลย จะทำคลิปเนาะ ก็ตอนนี้อาจจะพูดเร็วนิดนึงเพราะเจมกลัวน้องมา ถ้าน้องมาน้องก็จะแบบอาจจะงอแงนิดนึงเพราะว่าเพิ่งกลับจากโรงเรียนมาก็จะหิวอะไรด้วยนะคะ ก็เลย เดี๋ยวจะพูดกันไม่รู้เรื่องก็เลยมาอัปเดตคร่าวๆให้ฟังว่าที่หายไปนะเพราะอะไรนะคะ ไม่ได้ที่จะเลิกทำคลิปนะ ก็ยังแบบ ทำอยู่ตอนนี้ก็คือสถานการณ์มาเริ่มดีขึ้นน้องเริ่มแบบโตขึ้นเริ่มจัดเวลาเริ่มอะไรลงตัวก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปบ่อยๆนะคะอัปเดตบ่อยๆแล้วก็คงจะได้เจอกันมากขึ้นนะคะทุกคนก็คลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวจิมจะถ่ายคลิปให้ดู <laughs> ตอนที่น้องกลับบ้านมานะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพวกเราด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายนะคะ เสียงเด็กน้อยมาแล้วเดี๋ยวไปรับเด็ก เด็กเลิกโรงเรียนมาแล้ว พ่อไปรับเด็ก ข้างนอกหนาวมาก ดูไปซื้อของมายังไม่เก็บของเข้าตู้เย็นรีบแบบมาอัดคลิปก่อนกลัวน้องมาแล้วเดี๋ยวน้องเสียงดังเราจะคุยกันไม่รู้เรื่อง แท้แดนอันนี้ประตูยังไม่เสร็จนะคะ เรากำลังทำการรีโนเวทบ้านใหม่อยู่ น้องมาแล้ว น้องมาแล้วใครมานะ ตาเอ ตาเอ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เควินกลับจากโรงเรียนใช่ไหมคะลูกโอ้ยน้ำมูกไหลอากาศเย็นใช่ไหมคะเฮ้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 พี่พี่สิลูกว้ายเลีย เค็มไหมลูกเค็มไหมลูก
Video se.
เค็มไหมคะ อุ้ย
Minne sä laitat noita videoita?
เฮ้เฮ้ นี่โอ
Ei.